สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านขนมจีนสีภาค Delivery ที่พัทยา ก็จะมาสอนแจกสูตรนะคะ การทำน้ำเงี้ยวสูตรที่เราทำขาย อันนี้เป็นปริมาณการทำขายที่หม้อใหญ่พอสมควรเนาะ หม้อนี้ก็หม้อใช้ 36 แต่เราก็จะทำให้อยู่ประมาณนี้ค่ะ หมูนะคะ หมู กระดูกหมูที่ใช้ก็จะเป็นช่วงของเล้ง แล้วก็เป็นช่วงของต้นขาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อแดงด้วยที่เราหั่นแบบว่าเป็นชิ้นๆใหญ่ๆไม่ละเอียดมาก เพราะถ้าหั่นละเอียดมากเวลาเราตุ๋นนานๆเนี่ยมันจะเปื่อย เราก็เลยหั่นให้มันเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย เวลาเราตักให้ลูกค้า ลูกค้าจะได้เห็นแบบว่าเป็นชิ้นเป็นเนื้อๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของหมูสับด้วยนะคะ ที่อยู่ในใต้ล่างนี้ เดี๋ยวก็จะได้เห็นเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ ที่เห็นในหม้อนี้คือเป็นพริกแกงที่เราตำเอง สูตรของครัวเราเนี่ย เราจะตำพริกแกงเองนะคะ เป็นพริกแกงเหนือสูตรเฉพาะของเราเลยจริงๆที่ตำเอง ก็เอามาใส่ในหม้อไว้ จะเห็นได้ว่านอกจากสมุนไพรที่มีมาในพริกแกงแล้วอ่ะ เราอ่ะยังใส่กระเทียมเข้าไปเพิ่มอีกต่างหาก เป็นกระเทียมกลีบเล็กนะคะ จะไปบดให้ละเอียดก่อนก็ได้ หรือไม่บดก็ได้ ก็คือว่าสับหยาบๆมาใส่แล้วก็ใบมะกรูด ต่อไปเราจะใส่น้ำมันนิดนึง แล้วก็เพื่อมาผัดกับพริกแกงให้พริกแกงหอมก่อน ค่อยใส่หมูค่ะ ปริมาณของพริกแกงก็ประมาณ 8 ขีดนะคะ บางทีถ้าพริกแกงเราทำไม่เผ็ด บางช่วงที่เราทำไม่เผ็ดก็จะใช้ประมาณ 1 กิโล แต่วันนี้เราจะใช้ประมาณ 8 ขีดจ้า แล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปนะคะ เปิดไฟ ใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึงนะคะ เอาเดี๋ยวไปผัดเราก็จะผัดให้กระเทียมออกกลิ่นหอม แล้วก็ให้พริกแกงออกกลิ่นหอม เราจะผัดให้พริกมีกลิ่นหอมแล้วค่อยใส่หมูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ผัดเรื่อยๆ เริ่มออกกลิ่นละ เริ่มออกกลิ่นละ กลิ่นเริ่มหอมแล้วค่ะเดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงค่อยใส่หมูจ้า ตอนนี้ก็ได้ผัดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เริ่มหอมมากๆ เมื่อกี้ได้เติมน้ำไปนิดนึงเพื่อให้มันมีน้ำหน่อย ให้น้ำได้กับน้ำมันได้เคี่ยวให้พริกแกงนี้ออกกลิ่นหอมค่ะ เพื่อไม่ให้แห้งเกินไปนะคะ ก็จะผัดอีกสักประมาณ 3 นาทีก็ใส่หมูได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ พอพริกแกงเริ่มหอมได้ที่เราก็ใส่หมูได้เลย กลิ่นหอมมากเลยนะคะ แล้วก็รวมทั้งหมูสับที่เราเตรียมไว้ก็จะใส่พร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็จะผัดจนกว่าหมูจะสุก รวนจนกว่าหมูจะสุกเลยค่ะ พอใส่หมูสับแล้วก็ จะเป็นหมูเนื้อแดงกระดูกหมูเข้าไปก็จะรวนไว้ให้หอมๆนะคะ จนกว่ามันจะสุก เราก็จะใส่สมุนไพรที่เราเตรียมไว้ สมุนไพรที่ใส่เพิ่มนะคะ ก็จะมีรากผักชี แล้วก็ต้นผักชีด้วยนะคะ เราหั่นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่ข่าเพิ่มสไลด์เพิ่มความหอม ก็คือไม่ให้คาวนะคะ เพราะว่าน้ำเงี้ยวเนี่ย เราต้องใช้เลือดด้วยนะคะ กลัว ที่สำคัญต้องไม่ให้คาว สูตรเฉพาะของเราเลยนะคะ ก็คือใส่หอมแดงเพิ่มเพื่อเพิ่มความหวานค่ะ ก็ ทุกอย่างก็ใส่เข้าไปในหม้อนี้เลยนะคะ ไปผัดรวมกันค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ จะได้สุกไวๆ จะได้แห้งไวๆ ระหว่างที่เรารอเราก็จะมาตำถั่วเน่า ถั่วเน่าก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ เป็นแผ่นอย่างเงี้ยเราก็เอาไปย่างให้มันแห้งๆกรอบๆอย่างเงี้ยเราก็มาโขลกก่อนใส่นะคะ อย่างปริมาณนี้ส้มใช้ประมาณ4แผ่นถึง6แผ่นค่ะ พอโขลกถั่วเน่าเสร็จก็พักไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นส่วนของน้ำเงี้ยว โอ้ไม่ใช่ดอกงิ้ว <laughs> ดอกงิ้วเนี่ยเป็นดอกงิ้วแห้งนะคะ เราไปล้างให้สะอาดแล้วก็มาแช่น้ำ เอาไว้อย่างนี้ก่อนประมาณ30นาทีนะคะ พอรวนมาสักระยะหนึ่งหมูก็จะเริ่มหอมแล้วค่ะ แล้วก็จะรวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูจะสุก ทีนี้เราจะมาดูของเครื่องปรุงที่เราจะต้องปรุงก็คือต้องใส่ตอนนี้เลยนะคะ อันดับแรกที่ต้องใส่เลยค่ะ คือน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บเนี่ยประมาณทัพพีหนึ่งนะคะ ทัพพีนั้นที่เห็นนะ ไม่เต็มซะทีเดียวนะคะ ใส่เข้าไป ต่อมาก็จะเป็นน้ำปลานะคะ น้ำปลาที่เราใช้นี่ก็คือครึ่งถ้วยตวง ใส่เข้าไปค่ะ ต่อมาก็จะเป็นรสดีนะคะ เราใช้เป็นรสดีรสหมูค่ะ ก็ประมาณ3ช้อนแบบพูนๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยป่นด้วยค่ะ พริกไทยป่น เป็นพริกไทยขาวนะคะ จะเอาเป็นเม็ดมะโขลก หรือว่าจะเอาสำเร็จรูปแล้วก็ได้ค่ะ เราก็จะคนให้เข้ากันแล้วก็ตุ๋นอีกนะคะ มันก็จะเริ่ม ตุ๋น หอมมากเลยนะคะ หอมหอมมาก เดี๋ยวต้องหาตะไคร้สัก 3-4 ต้นทุบใส่เพื่อเพิ่มความหอมไม่ให้มันคาว ถั่วเน่าก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ ใส่ถั่วเน่าไปได้เลย หลังจากใส่ถั่วเน่าแล้วก็เป็นหลอกงิ้วนะคะ หลอกงิ้วแห้งที่เรานำมาแช่น้ำไว้แล้วก็เทใส่ไปได้เลย ทีนี้เราก็จะปิดฝาหม้อนะคะ ปิดยาวเลยนะคะ ปิดไปประมาณ 3-40 นาทีเลย แล้วค่อยเติมน้ำทีละน้อย เราจะปิดฝาหม้อค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันจ้า จ้าพอผัดมาสักระยะหนึ่งแล้วเมื่อกี้ได้ใส่ตะไคร้เข้าไปนะคะ ก็เพิ่มความหอมเนาะใส่ไปทุบๆใส่นะคะประมาณ2ต้น ก็จะเพิ่มความหอมตอนนี้ก็เคี่ยวมาสักระยะหนึ่งแล้วดูตอนหมูเรานะคะ ทั้งในส่วนของ เป็นขาหลังหมูแต่ว่าเป็นช่วงต้นๆที่มีเนื้อนะคะแล้วก็เอามาใส่ด้วยแล้วก็หมูเนื้อแดงหมูบดอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงกระดูกเนี่ยมันจะ ทำให้น้ำซุปเรา หวานมากนะคะ โอเค แล้วเราจะเติมน้ำนะคะแล้วก็เคี่ยวต่ออีก2ชั่วโมงจ้า ค่ะเมื่อกี้ก็ได้เติมน้ำไปก็ประมาณนี้นะคะไม่เต็มซะทีเดียว สมุนไพรมันก็จะอยู่รกรังหน่อยนะคะแต่ว่าพอเสร็จแล้วก็จะอร่อย <laughs> มันหอมไม่คาว ตอนก็จะตอนมาเลอร์บร่าเลยนะคะ เคี่ยวไปก่อนจนกว่ามันจะ หมูกระดูกหมูนี่เปื่อยหลุดร่อนออกจากกันแล้วเรามา ค่อยมาใส่เลือดนะคะแล้วก็มะเขือเทศเคี่ยวตอนนี้เราเคี่ยวกระดูกหมูก่อนประมาณ2ชั่วโมงค่ะ ค่ะหลังจากเราเคี่ยวไปสักระยะหนึ่งแล้วเกือบชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็ จะนำเลือดไปใส่มะเขือเทศสีดาเนี่ยเราใช้ ในหม้อขนาดนี้เราใช้2โลนะคะ2โลนิดๆแล้วก็เลือด4ก้อนจ้าเราจะไปใส่หม้อแล้วก็ ตุ๋นเพิ่มอีก1ชั่วโมงค่ะ ว้าวหม้อเราก็เดือดเต็มที่แล้วนะคะ เมื่อกี้เราก็ลดไฟนะคะเพิ่งจะมาเพิ่ม ไฟให้แรงขึ้นเพราะว่าเราจะใส่เลือดนั่นเองเมื่อกี้ใส่เข้าไปแล้วก้อนหนึ่ง เดี๋ยวเทใส่ พอใส่มะเขือเทศและเลือดเข้าไปก็จะได้หม้อประมาณนี้ค่ะถึงขอบหม้อพอดีเลยนะคะไซส์36มีเลือด4ก้อน 4ก้อน5ก้อน4 1 2 3 4 5ก้อนมะเขือเทศ2กิโลครึ่งเนาะ ใช้กระดูกหมูส่วนที่เป็นกระดูก ช่วงเล้งนั่น1กิโลแล้วก็ช่วงต้นขาหมูนั่นน่ะ กิโลครึ่งแล้วก็ใช้หมูบดนะคะ ครึ่งกิโล หมูเนื้อแดงด้วยอะค่ะ1กิโลหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้แล้วจ้ะ ต่อไปเราก็จะ เคี่ยวอีก1ชั่วโมงนะคะ ดูนะคะว่ามันก็จะเข้มข้นหน้าตาประมาณนี้ กระดูกหมูก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆ ค่ะ เดี๋ยวอีก1ชั่วโมงค่อยมาดูกันค่ะว่ามะเขือเทศเปื่อยเลือดเปื่อย หน้าตามันจะน่าทานขนาดไหน นะคะ เราขายที่พัทยานะคะ Delivery ตะไคร้โยงเยงหน่อย แต่หอมค่ะ น้ำซุปหวานมากๆเลย เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ อีก1ชั่วโมงจ้า เรามาดูกันหลังจากที่เราตุ๋นเคี่ยวไปมา รวมระยะเวลาทั้งหมด2ชั่วโมงแล้วนะคะ เคี่ยวไฟกลางถึง กลางๆนะคะ ถึงอ่อน มันก็จะ มะเขือเทศก็จะเริ่มสุกแล้ว เห็นไหมคะว่ามันจะน่าทานมากๆเลย ขั้นตอนเบื้องต้นนะคะ แม่ค้าลืมใส่เกลือ นะคะ ใส่เกลือเข้าไปนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะพูนๆนะจ๊ะ เมื่อเราชิมรสชาติ โอ้ดูกระดูกหมูนะคะ ตอนมะเขือเทศเลือดหลอกงิ้ว สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะ สามารถ สร้างเป็นอาชีพได้เลย เราก็จะชิมนะคะ ตักมาใส่ช้อนนิดนึง ช้อนกลาง ชิม ว้าว เป๊ะเวอร์ ความเปรี้ยวของมะเขือเทศได้ ความนัว หวานนิดหน่อย พอดีมากเลยค่ะ สูตรนี้เป๊ะมาก เราก็จะเคี่ยวต่ออีก 30 นาทีก็ขายได้เลยนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถ นำไปทำขายสร้างอาชีพได้นะ